สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ ก็จะพบกันนะคะ ช่วงยามบ่ายๆเย็นๆนะคะของทุกวันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้มีการเด้งแจ้งเตือนกันนะคะ เผื่อว่าใน อี พี ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ องค์ไหนดูไม่ชัดภาพไม่ชัดยังไงต้องขอประทานอภัยนะคะ แม่ค้าไม่ได้ส่งกล้องให้ดูนะคะ หากสนใจองค์ไหนนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็คอยปิดกันนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ สี่ร้อย บาทส่งฟรีเช่นกันนะคะ ก็วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเลยนะคะ ดูองค์ที่ชื่นชอบนะคะ ชอบองค์ไหนนะคะ ศรัทธาองค์ไหนนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาพบกันเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอขยับกล้องหน่อยนะคะ รายการแรกนะคะของวันนี้นะคะ จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อท่านสั่งนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังก็จะมียันให้แบบนี้นะคะ พศสองสี่แปดศูนย์นะคะ เหรียญนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็น เนื้อกระไหลทองนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะคะ ปีสองสี่แปดศูนย์นะคะ เหรียญนี้ เป็นกระไหลทองนะคะ สวยๆเลยนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ นั่งหนุมานนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นหนุมานนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ ดูนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ นั่งหนุมานนะคะ แบบนี้นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ สี่ร้อยนะคะ ส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญ เหรียญหล่อพระประธานนะคะ ให้ดูนะคะด้านหน้านะคะ วัดดงตาลนะคะ วัดดงตาลนะคะ เหรียญนี้ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ พระวิรุตตโมนะคะ ดูนะคะ แม่ค้าอ่านผิดยังไงต้องขอประทานอภัยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ ทราบนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ เป็นเหรียญหล่อพระประธานนะคะ วัดดงตาลนะคะ เหรียญนี้นะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สี่นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ พระครูวิทูลนะคะ ดูนะคะ เก่าๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เหรียญนี้ เก่าๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ หูนะคะ จะเป็นรอยเชื่อมแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ เหรียญพระครูวิทูลนะคะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ห้านะคะ นี่จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตาเจดีย์นะคะ หรือว่าตาวัดนะคะ ประทับแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เนื้อนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดชอบนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูนะคะ เหรียญนะคะ หลวงปู่ชอบนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ ดูนะคะ มีคราบนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ เก่าๆเลยนะคะ ดูนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ ดูนะคะ ก้นนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นก้นหยอดนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ เป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ สี่ร้อยนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่แปดนะคะ องค์นี้ จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ องค์นี้นะคะ ให้ดูเนื้อด้านหน้านะคะ ชัดๆนะคะ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ จะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ เป็นสมเด็จนะคะ เกศชัยโยเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่เก้านะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเอียนะคะ ดูนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างเก่าอยู่นะคะ เหรียญนี้ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ ภาพไม่ชัดต้องขอประทานอภัยนะคะ ถ้าสนใจไงนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็น เหรียญ พระพุทธบาทนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธบาทนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ วัดดอนทรายนะคะ เหรียญนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะ เหรียญพระพุทธบาทวัดดอนทรายนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็น องค์ สมเด็จเป็นพิมพ์ เจดีนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ พิมพ์นี้ ดูนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เนื้อองค์นี้นะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ มีคราบเก่าๆแบบนี้นะคะ พิมพ์สวยๆแบบนี้นะคะ สมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ เนื้อแบบนี้ผิวแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เนื้อองค์นี้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะคะ เหรียญนี้ วัดดอนศาลานะคะ จังหวัดพัทลุงนะคะ พศสองสี่หนึ่งเก้านะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะ เดี๋ยวนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ สวยเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะจะมียันอักขระให้แบบนี้นะคะ คมชัดเลยนะคะ ดูนะคะ อักขระนะคะ คมชัดเลยนะคะ สวยๆนะคะ เหรียญพระอาจารย์นำนะคะ วัดดอนศาลานะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะ เหรียญนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสามนะคะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ ให้ดูนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกลีบบัวนะคะ แบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ด้านหน้านะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ สี่ร้อยนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะคะ ดูนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ องค์นี้นะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ แล้วก็จะมีเม็ด มวลสารนะคะ เหมือนเม็ดมวลสารนะคะ เม็ดใหญ่ๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้ดูนะคะ ดูนะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ เม็ดมวลสารนะคะ แน่นๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะคะ เม็ดมวลสารนะคะ แน่นๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ เม็ดมวลสารเยอะๆนะคะ ก็สามารถดูเป็นองค์นี้ได้เลยนะคะ เนื้อนะคะ แห้งๆนะคะ พิมพ์ สวยๆนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบห้านะคะ นี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อแช่มนะคะ วัดฉลองนะคะ เหรียญนี้ พศสองสี่แปดหกนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญนี้เป็นทองแดงนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ ปีสองสี่แปดหกนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นล็อกเก็ตนะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นภาพขาวดำนะคะ ดูนะคะ เมื่อก่อนนะคะ จะเป็นภาพขาวดำแบบนี้นะคะ ดูนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แม่ค้าได้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นหลังสิงนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ล็อกเก็ตนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ปีหนึ่งห้านะคะ อ่า เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยปีหนึ่งห้านะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังสิงนะคะ สี่ร้อยนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ สนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะ องค์นี้นะคะ องค์จะเล็กหน่อยนะคะ พิมพ์เส้นด้ายองค์จะเล็กหน่อยนะคะ องค์จะไม่ใหญ่เหมือน เอ่อ เหมือนสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ จะเล็กกว่านะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ เนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็น เหรียญหลวงพ่อ อ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยน เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พระสุเมธีวรคุณนะคะ หรือหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ วัดใต้นะคะ ให้ดูนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เหรียญนี้นะคะ สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เป็นเหรียญ เอ่อ เขาเรียกเหรียญน้ำเต้านะคะ หรือเปล่านะคะ แม่ค้าพูดผิดยังไงต้องขอประทานอภัยนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะเดี๋ยวนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะหลวงพ่อคงนะคะเหรียญนี้ วัดสับปะรดนะคะวัดสับปะรด เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะดูนะคะสวยๆนะคะจะมีคราบดำๆแบบนี้นะคะ ดูนะคะสวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญน้ำเต้านะคะของหลวงพ่อคงนะคะวัดสับปะรดนะคะเหรียญนี้ ดูนะคะ สี่ร้อยนะคะส่งให้ฟรีนะคะท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะเหรียญนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้เลยค่ะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะองค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะให้ดูนะคะเนื้อด้านหน้านะคะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อสวยๆเก่าๆนะคะแตกลายงาแบบนี้นะคะ ดูนะคะเนื้อสวยๆเลยนะคะองค์นี้ แตกลายงานะคะองค์นี้นะคะเนื้อแตกลายงานะคะ เดี๋ยวนะคะเนื้อด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นะคะ เนื้อเก่าๆนะคะแตกลายงานะคะแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะดูนะคะเนื้อ ท่านใดที่ชอบนะคะสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะรายการที่ยี่สิบนะคะถ้าชอบนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะเก่าๆแตกลายงาแบบนี้นะคะทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะองค์นี้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะอันนี้จะเป็น เหรียญหันข้างนะคะเป็นเหรียญหันข้างของอ่า ท่านเจ้านอนะคะเหรียญนี้ ดูนะคะสวยๆนะคะคมๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญนี้ ด้านหลังนะคะดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะพศสองห้าหนึ่งสามนะคะปีหนึ่งสามนะคะเหรียญนี้นะคะ สวยๆกันเลยนะคะเหรียญนี้นะคะ สวยๆคมๆนะคะเป็นเหรียญหันข้างนะคะท่านเจ้านอนะคะ ปีหนึ่งสามนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะทักเข้ามาปิดได้นะคะ ให้ดูก่อนนะคะ สวยๆกันแบบนี้นะคะ ภาพไม่ชัดต้องขอประทานอภัยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็คอยปิดกันนะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นพระศรีอริยะนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ วัดไลนะคะ ค่อนข้างเก่านะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมียันนะคะ อักขระแบบนี้นะคะ พศสองสี่หกแปดนะคะ ปีหกแปดนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นพระศรีอริยะนะคะ วัดไลนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เก่าๆเลยนะคะ ดูนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้นะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อด้านหน้าชัดๆนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นพิมพ์หกชั้นนะคะ องค์นี้นะคะ จะมีหกชั้นนะคะ ด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เนื้อ เนื้อด้านหลังนะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นสมเด็จนะคะ เกศชัยโยนะคะ เป็นพิมพ์หกชั้นนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาจะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะ พ่อท่านนุ้ยอายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ พศสองสี่เจ็ดเก้านะคะ สองสี่เจ็ดเก้านะคะ เหรียญนี้ให้ดูนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมแบบนี้นะคะ หูเชื่อมขอบกระบอกนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะ ปีสองสี่เจ็ดเก้านะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ องค์ไหนดูไม่ชัดภาพไม่ชัดต้องขอประทานอภัยนะคะ ถ้าหากสนใจยังไงนะคะ แอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็คอยปิดกันนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ สี่ร้อย บาทส่งฟรีเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ